ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้อง อ่ารับชมนะครับมารีวิว อ่าหน้างานนะครับ จะเป็น หน้างานสามเผ่านะครับ ชนสามเผ่าวันนี้ก็สิพาพี่น้อง อ่ามา อ่ารับชมนะครับงานมันก็เริ่มมื้อนี้ครับพี่น้อง อ่าก่อนอื่นขอ สวัสดี เอฟ ซี นะครับทุกท่านผู้อยู่ไกลอยู่ไกลเกษตรคนจนผู้ยิ่งใหญ่นะครับหรือสารพันข้าวเหนียวขอ ครับสวัสดีพี่น้องนะครับสำหรับ ภาครับมุมมองมื้อนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เพราะว่า ทางสินค้า เป็นเป็นเสื้อผ้าจะเป็น พืชผัก ในหัวในสวนได้นำออกบูธนะครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้อง นะครับรับชมไปพร้อมๆกันว่ามีหยังแน่ นะครับหน้างานนะครับ คือประเพณี งานชนสามเผ่า มีทุกปีนะครับจัดขึ้นทุกปีอาจจะเป็น เสื้อผ้าหน้าแพร นะครับจะเป็นของใส่ของสอยของใส่ของใจนะครับของอยู่ของกิน นะครับจัด เป็นสุ่มนะครับเป็นสุ่ม พี่น้อง ที่เพิ่นได้ สิได้ นำสินค้าออกมาเสนอนะครับจะเป็น ทาง สุ่มหรือเป็น พี่น้องเขามารับชมนะครับจะเป็น ล้อเป็นเกวียน นะครับก็สิมี ทุกสิ่งทุกอย่าง ของ เก่ามารีวิวใหม่ <laughs> นะครับ ก็หาเบิ่งยากนะครับพี่น้องหาเบิ่งยาก สำหรับ งัวเทียมเกียนกับบ่มีคู่มือนี่ครับงัวเทียมเกียนกับบ่มีคือเก่า <laughs> พาพี่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับรับชม โอ้ ผมว่าหาเบิ่งยากนะครับพี่น้อง สมัยนี้ นะครับ พาพี่น้องมารับชม ของแปลกๆนะครับของเก่าผู้เฒ่าโบราณพาพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ไปนะครับชมไป สิ่งใดที่ มีประโยชน์มีสาระเฮาก็ รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เบิ่งภาพรวมเอาพี่น้องหน้างาน นะครับก็บ่สามารถที่บรรยายไปได้หลายนะครับเพราะว่าเครื่อง เสียงกระดังแห้งนะครับก็ พา เบิ่งไปเรื่อยนะครับ สิ่งที่น่าหยิบยกนะครับเฮาก็เอาไปให้พี่น้องเฮารับชมนะครับฝากภาคส่วน ทางสวน เกษตรของเฮามื้อนี้ก็ได้เปลี่ยนนะครับจะเปลี่ยนรูปแบบออกมานะครับ ก็ให้พี่น้องรับชมเป็น มุมมองนะครับที่สวยงาม ภาพ นะครับภาพรวม อำเภอศรีธาตุนะครับจังหวัดอุดรธานี ทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมแบ่งปันนะครับ